ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมก็รับหน้าที่มาคุยกับ แฟนๆรายการ ในเรื่องราวต่างๆนะฮะที่ผ่านไปในแต่ละวันละวัน จากคำถามแฟนรายการบ้างจากสถานการณ์โลกบ้าง วันนี้เราก็มาถึง วันที่ 15 ตุลาคม 2568 วันที่ 15 ตุลาคมนั้น เขากำหนดให้เป็นวัน ล้างมือโลก นะล้างมือโลก ทำไมต้องล้างมือ มือมันมีความสำคัญยังไงนี่เราค่อยคุยกัน แต่เราผ่านวันที่ 14 ตุลาคมมา ซึ่งเขากำหนดให้เป็นวันประชาธิปไตย นะครับ อันนี้ก็เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของ ประเทศบ้านเมืองของเราในยุคหนึ่ง ในยุคนั้นก็ทิดบ้วนบางประมาก็เป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 ของ คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ถ้าย้อนอดีตไปก็ต้องบอกว่า โอ้ปีนั้นก็เป็นปีที่วุ่นวายมาก นะฮะโดยเฉพาะเหตุเกิดเทอมสุดท้าย ของปีที่จะจบการศึกษา คราวนี้ก็ไม่รู้ว่า วันนี้จะงดเรียนหรือไม่งดเรียน แล้วจะงดสอบหรือไม่งดสอบก็เป็นที่วุ่นวายพอสมควร ก็สืบเนื่องจากว่าการครอบครองอำนาจของ นายทหารในอดีต นะครับ ก็เรียกว่าเผด็จการเต็มร้อยว่างั้นเถอะ นะจนกระทั่งเกิดเหตุเรื่องราวต่างๆซึ่งจะไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับ ก็จนกระทั่งเกิดการประท้วงของนิสิตนักศึกษา และที่สุดก็ ฝ่ายนิสิตนักศึกษาก็ชนะ นะ ผู้บริหารประเทศซึ่งเป็นทหารสมัยนั้นก็ต้องลี้ภัยไปยังต่างประเทศ นะครับเขาก็เลยกำหนดให้วันนี้เป็นวันประชาธิปไตย แต่ความจริงแล้วประชาธิปไตยของ ประเทศนี่มันเริ่มมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นานหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนแปลง ระบอบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ก็เรียกวันที่ 14 ตุลากันว่าวันประชาธิปไตย ทีนี้ประชาธิปไตยมันสำคัญยังไง ก็คือมันดีในแง่ว่า ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง ที่จะพูด ที่จะแสดงความคิดเห็น ภายใต้กรอบของ กฎระเบียบ ซึ่งก็เป็นกรอบของกฎหมายถ้าคุณไปพูดซีซัว คุณก็อาจจะโดนฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาท นะฮะหรือดูถูกดูแคลนใครเขา หรือ บางทีไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกแต่ว่ามันผิดกฎเกณฑ์ของสังคม คุณก็อาจจะถูกแซงชั่นโดยสังคม ทีนี้ไอ้คำว่าประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าเราจะสร้าง มันต้องเริ่มสร้างจากบ้าน อย่างส่วนมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ พ่อแม่ก็จะเลี้ยงลูกแบบ ครอบครองอำนาจเบ็ดเสร็จลูกไม่มีสิทธิ์มีเสียง นะฮะถูกด่าถูกว่าถูกอะไรสารพัดแต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ เราจะไม่ทำอย่างนั้น นะฮะเราจะฟังความคิดความเห็นของเขาเพราะฉะนั้นเริ่มที่บ้านที่โรงเรียน แต่ว่ามันก็มีประชาธิปไตยจริงๆ อย่างประเทศทางตะวันตก หรือบางทวีปอย่างอเมริกา นะฮะ4 ปีก็ เลือกตั้งกันที นะครับ ก็เรียกว่ายังไงก็ต้องอดทนรอ แต่บางประเทศ ก็เป็นประชาธิปไตยแบบ ปลอมๆนะครับก็ประชาธิปไตยแบบไม่จริง นะครับเพราะว่า บางคนก็บอกว่ามัน แล้วแต่ว่าประเทศไหน จะอ้างประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ทีนี้ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันดีนะ เพราะว่าอย่างเราทำการเกษตร ใช่ไหมครับในหนึ่งกลุ่มของเราเนี่ย ถึงเวลาเราก็มาเลือก อ้าวคนนี้เป็นนายกสมาคม ชาวสวนทุเรียนคนนี้มาเป็นนายกสมาคม ชาวนา หรืออะไรอะไร เราก็ทุกคนออกเสียงเลือกคนเนี้ย นะหมดวาระเราก็เลือกกันใหม่ แล้วก็มีการตั้ง คณะกรรมการ ทุกคนก็มีสิทธิ์ออกเสียง ว่าเราจะ บริหารจัดการ องค์กรหน่วยงานของเรา ไปในทิศทางไหนอย่างไร เนี่ยครับ ก็เป็นประโยชน์มาก ในแง่ของ ความเป็นประชาธิปไตย แต่บางคนเขาก็บอกว่า ประชาธิปไตยไม่ดี มันสั้นไป นะบอก4 ปี เดี๋ยวก็เปลี่ยน บางคนก็บอกว่า ถ้า4 ปีแล้วคนใหม่มาของเก่าที่ดีก็ทำต่อ ของไม่ดีก็เลิกไป มันก็ มีการพัฒนาที่ต่อเนื่อง แต่ถ้าบางประเทศ ปกครอง กำหนด4 ปี อยู่กันได้แค่ปี2 ปี ก็สอยนายกออกซะหมด แล้วเวลาทำงาน ก็แข่งกัน นะฮะ เพื่อ จะได้ชื่อเสียง โดยที่แม้ว่าคุณจะมีโครงการที่ดีแค่ไหน ก็ไม่เอา ก็ไม่ทำต่อ อย่างนี้การพัฒนามันก็สะดุด ทำทำเลิกเลิก นะครับ งั้นเดี๋ยวนี้บางคนก็บอกเอาไหนว่า คอมมิวนิสต์ไม่ดีไง ทำไม จีน ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ แล้วทำไมเขาเจริญก้าวหน้าไปเหยียบดวงจันทร์แล้ว แล้วก็ บางประเทศ ปกครอง ด้วยระบบ คอมมิวนิสต์ก็ไม่ดี บางประเทศก็ดี บางประเทศปกครองระบอบประชาธิปไตยอ้างประชาธิปไตยก็ไม่ดี แต่บางประเทศก็ดี เพราะฉะนั้นไอ้ดีหรือไม่ดีเนี่ยผมว่านะ บางทีมันก็ไม่อยู่ที่ระบอบ นะบางทีมันไม่อยู่ที่ระบอบหรอก มันอยู่ที่ ผู้นำ นะหรือผู้บริหารประเทศ ถ้าได้ผู้บริหารประเทศดีๆอ้าวอย่างขออนุญาตเอ่ยนาม นะ อย่างสีจิ้นผิง ของจีน เขาก็ต่ออายุให้เลย แทนที่คุณจะหมดวาระก็ต่อไปเรื่อย การพัฒนามันก็ต่อเนื่องยาวนาน นะครับเวลาคิดอะไรจะทำอะไรมันก็มีเวลาที่จะทำ นะฮะอันนี้ก็ เราก็นำมาหยิบยกตัวอย่างท่านก็คิดเอาเอง วินิจฉัยเอาเอง ว่า ท่านมีความคิดความเห็นอย่างไร แต่สำหรับผมว่า ประชาธิปไตยมันก็ดี ถ้าคนในประเทศรู้จักใช้ เสรีภาพอย่างมีขอบเขต และไม่ล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น นะครับยังไงยังไงผมก็ชอบ ระบอบประชาธิปไตย มากที่สุดอยู่แล้ว ทีนี้วันนี้เป็นวันล้างมือโลก พี่น้องครับ มือที่เราหยิบเราจับเนี่ย เห็นไหม มือที่เราหยิบเราจับสิ่งของท่านลองคิดดูสิว่า ถ้าท่านเป็นมือเนี่ย วันหนึ่งเลยต้องหยิบอะไรบ้าง หยิบกระดาษแผ่นนี้ หยิบปากกาหยิบดินสอหยิบช้อนชาม นะ หยิบ โคลนดิน จอกแหน หยิบสารพัดไปหมด นะครับ แม้กระทั่งหยิบแบงค์ที่ว่าเป็นเงินเนี่ย ใครๆก็อยากหยิบ แต่ ถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งนะ ไอ้แบงค์แต่ละใบเนี่ย มันผ่านการหยิบจับ จากมือของใครของใครของใครมาเนี่ย มือสะอาดมั่งมือสกปรกมั่งอันนี้ไม่ใช่สำนวนนะสะอาดคือปนเปื้อนจากเชื้ออะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้น โลกในยุคหลังๆเนี่ยเขาก็เลย พิมพ์แบงก์ก็เสียตังค์ เขาก็เลยพยายาม ไม่ใช้แบงก์ไม่ใช้เงินกัน นะครับโดยที่เป็นดิจิตอลเป็นอะไรต่ออะไร นะหรือว่าสแกนจ่ายกันทางโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวนี้บางครอบครัว ก็ไม่ต้องเอาครอบครัวลูกผมเนี่ย นะ ภรรยาเขา เวลาจะได้แบงค์จากใครมา เขาจะเอามีแอลกอฮอล์พ่นก่อนที่จะให้ลูกๆเขาหยิบเขาจับ อันนั้นก็ถูกต้องนะที่จริงอะนะเพราะว่าแบงค์แต่ละใบเนี่ยกว่าจะหยิบจับมาเนี่ยมันผ่านขี้มือ ชาวบ้านเรียกขี้มือ มันผ่านขี้มือใครต่อใครมาเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้น การล้างมือบ่อยๆเนี่ย ช่วยได้ครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เวลาผมไปทำสวนนะ ผมไปหยิบไปจับอะไรมาปั๊บ ที่สวนผมจะต้องมีกระมังน้ำ วางไว้เป็นจุดๆและผมก็จะชอบวักน้ำในการที่จะล้างมือ ทีนี้ไอ้คำว่า ล้างมือเนี่ย ท่านเคยได้ยินสำนวนไหม สำนวนไทยบางคนบอกโอ้ย คนนี้เขาล้างมือในอ่างทองคำ นั่น ก็แปลว่าเขาเลิกแล้ว นะเขาเลิกแล้วเขารวยแล้ว เขามีสตังค์แล้วเขาล้างมือในอ่างทองคำ บางคนก็บอกว่า พูดกันก็บอกว่า โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมล้างมือแล้วครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาเอามือไปล้างน้ำนะครับ แต่หมายความว่าสิ่งที่เขาเคยทำเนี่ย เขาเลิกแล้วเช่น คนนี้เขาเป็นนักเลง เป็นนักเลงใหญ่ นะแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้ว เขาเลิกเป็นนักเลงแล้วเขามาเป็นคนธรรมดา เขาก็บอกอ๋อคนนี้เขาล้างมือแล้ว หรือบางคน เป็นไอ้โจร นะฮะ จะเป็นโจร500 600อะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวนี้เขาบอกเขาเลิกแล้วก็บอกอ๋อคนนี้เขากลับมาเป็นคนดีแล้วเขาเลิกแล้วเขาล้างมือแล้ว เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าล้างมือ เป็นสำนวนแต่ถ้าวันล้างมือโลกก็คือว่า มือเราหยิบจับอะไรต่ออะไรในแต่ละวันเยอะแยะมากมาย นะไปหยิบไปจับมาเดี๋ยวเราก็ล้างหน้าเดี๋ยวเราก็เอานิ้วแย่จมูกนะแย่หูสารพัด ความหมายของวันล้างมือโลก ก็คือให้ผู้คนในโลกนี้เนี่ย รู้จักสุขอนามัย ในการรักษาความสะอาด นะครับ ทีนี้ไอ้ความสะอาดเนี่ยถ้าเราพูดถึงความสะอาด ความสะอาดในแต่ละอาชีพต่างกันเยอะนะ ถ้าอย่างอาชีพหมอ นะวันหนึ่งต้องหยิบจับ เจอผู้คนเยอะแยะ นะครับงั้นหมอจะคุยกับใครเดี๋ยวนี้ก็ใส่หน้ากาก เพราะเดี๋ยวเป็นหวัดมาจามใส่หรือบางคนก็เป็นวัณโรค โดยไม่รู้ตัวก็มาใส่หมออีก หมอจะใส่หน้ากากไว้ นะแล้วนอกจากหมอใส่หน้ากาก นะครับ สังเกตดูไหมครับอย่างผมไปตรวจสุขภาพเนี่ย นะไปพบหมอ เคยเป็นมะเร็งฉายรังสีมา หมอก็จะต้องมาคอยตรวจ ไอ้กล้ามเนื้อตรงต้นคอเนี่ย ว่ามันตึงไหมมันหย่อนไหม นะเพราะว่าการฉายรังสีก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันตึง นะตึงมาก จนกระทั่ง เวลาหมอมาหยิบมาจับ นะปั๊บ ท่านก็ต้องเอาแอลกอฮอล์ฉีดพ่น มือของท่านที่มาจับโดนตัวผม เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าสุขอนามัยของหมอ นะครับ แต่ถ้าเราตีความวันล้างมือโลกหมายถึงว่าเรารักษาสุขอนามัย ถ้าอย่างในวงการเกษตร เราก็ไม่ได้หมายความว่า ต่อไปนี้เราจะไปจับดินจับใบไม้จับฝุ่นจอกแหนไม่ได้แล้วไม่ใช่ แต่ถ้าในทางการเกษตรสุขอนามัยในสวนนั้น เราจะหมายถึงว่า ในสวนเราเนี่ย เต็มไปด้วย โรคพืช โรคสัตว์หรือเปล่า นะมะละกอมันเน่า เราก็ปล่อยให้มันล้ม มันเน่า ลูกมันก็เป็น จุด เป็นแผลเป็นบุ๋มแล้วลมมันก็พัด สปอร์ของเชื้อมันก็กระจายไปทั่ว นี่อย่างนี้เรียกว่า ไม่ล้างมือไม่ล้างสวน นะครับ เพราะฉะนั้น ความหมายทางการเกษตรคือปลอดโรคปลอดเชื้อ ปลอดแมลง นี่คือถ้าสวนไหนเป็นอย่างนั้นสุขอนามัยในสวนนั้นก็จะดี ในสวนไม่ได้มีแต่ฝุ่นลมพัดมาฝุ่นปลิวคลุ้งไปหมด ไม่เป็น นะครับอันนั้นก็สุขอนามัยในสวน เพราะฉะนั้นไอ้ความหมายของคำว่าสุขอนามัย ก็คือการที่มีอนามัยดีปลอดโรคปลอดเชื้อปลอดภัย ก็ทำให้ชีวิต มนุษย์นี่ก็ เป็นสุข นะครับ เป็นสุข เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ15 ตุลาคมวันล้างมือโลก ผสมผสานกับ14 ตุลาคมวันประชาธิปไตย นะฮะ ถ้าเรามีนักประชาธิปไตย ผู้ปกครองบ้านเมือง เขาบอกว่าเป็นคนใจซื่อมือสะอาด นะฮะ ใจซื่อเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต นะใจซื่อแล้วตามว่ามือสะอาด มือสะอาดก็คือมือไม่สกปรก ไอ้มือที่สกปรกนั่นก็คือว่าพฤติกรรมหรือการกระทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยความ ฉ้อฉลมีเล่ห์กลมีนอกมีใน นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้ ก็ไล่จับกัน นะบางคนก็จับได้บางคนก็จับไม่ได้ ไอ้บางคนไม่สมควรโดนจับก็โดนจับ ไอ้คนที่ควรจะโดนจับขังคุกนานๆก็ไม่โดน อันนี้หลายคนก็บอกว่า มันอยุติธรรม คือไม่มีความยุติธรรม นะครับไอ้ความหมายของคำว่ายุติธรรมนี่มันดีนะ พี่น้องครับ คำว่ายุติธรรมเนี่ยท่านลองแปลความดิ เรื่องทั้งหลายเนี่ยมันจะจบมันจะยุติลง ถ้ามีความเป็นธรรม ธรรมตัวนี้เขียนว่าทรรมคือธรรมะ นะครับถ้าคนมีธรรมะทุกอย่างก็ซื่อตรง ใช่ไหมครับเนี่ยแต่ถ้ามันอยุติธรรม ก็คือมันไม่ยุติธรรม นะครับมันก็จะเกิดเหตุเพศภัยต่างๆนะครับ อันนี้ก็ เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าอย่างระบอบประชาธิปไตยเราบอกเราอยากได้นักบริหาร คณะรัฐมนตรี หรือจะเป็น ในระดับ ข้าราชการ นะตั้งแต่อธิบดีกรม หรือจะเป็น ใครมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมือสะอาด นะครับมือสะอาด ก็คือว่า ประกอบกิจ ต่างๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะครับ ทีนี้ ไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย มันเริ่มจางหายไปในยุคหลังๆเพราะ สังคมในยุคทิดบ้วนบางประมา เป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว เราถูกสอนมาว่า ถ้าอะไรก็แล้วแต่ ทำแล้วเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ต่อสังคมชุมชนและบ้านเมือง อันนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าโลกยุคปัจจุบัน มันไม่ใช่ กลายเป็นว่า ใครขายของเก่ง ใครขายเก่ง นะไม่ว่าสินค้าอะไรก็ต้องมาให้ฉันช่วยโฆษณาแป๊บเดียวขายได้ทีนึง10 ล้าน 20 ล้าน เพราะสังคมยุคปัจจุบันเป็นสังคมที่บูชาเงิน เวลาเขาคุยกันที10 ล้าน100 ล้านซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะใช้ยังไงหมด นะครับเพราะว่ากินอยู่วันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ เนี่ย อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงของสังคม ในประเทศเดียวกันเนี่ยวันเวลาเปลี่ยนค่านิยมของสังคมก็เปลี่ยนแปลงไป สมัยผมหนุ่มๆนะครับ ถ้าคนได้ไปเรียนหนังสือไปทำงานรับใช้ โดยเป็นข้าราชการ ได้รับการยกย่อง นะใครอยู่บ้านขายของ นะ ไม่ได้รับการยกย่อง เดี๋ยวนี้ คุณจะทำอะไรก็ได้ขอให้รวยกันแล้วกัน ก็ได้รับการยกย่องอ้าว วันนี้ก็เป็นวันที่ เบาๆคุยกันสบายๆนะฮะก็สรุปความว่า ในองค์กรการเกษตรของเราเนี่ยถ้าเรามีผู้บริหารองค์กร ประธานสหกรณ์ หรือจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นประธานกลุ่มเกษตรกร เป็นคนที่มีประชาธิปไตยอยู่ในหัวใจและเป็นคนมือสะอาดเนื่องในวันล้างมือโลก รับรองว่า เยี่ยมเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านชอบรายการช่วยกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามด้วย นะฮะเพื่อเพิ่มการ มองเห็นแล้วก็เพิ่มยอดผู้ติดตามให้ทิดบ้วนบางประมานะครับ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทางBUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทางBUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร